ถ้าได้ทำงานกับหัวหน้าที่เอาใจใส่เราดีขนาดนี้ คงทำงานลืมตายกันเลยทีเดียว สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Aik09 ช่องสปอยหนังเด็ดๆต้องช่องนี้เลยนะครับทุกท่าน เช่นเคยคนละหนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเสียนาฬิกาเสียโมงยามเราก็มาเริ่มเล่าความเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของโอโซระฮิคารินะครับสาวสวยมากประสบการณ์และฝีมือเด็ดคนนี้เลยนะครับเรื่องนี้เป็นแนวเจ้านายกับลูกน้องนะครับนี่เริ่มเรื่องมานะครับก็เจอพระเอกของเรานะครับเป็นพนักงานออฟฟิศนะพระเอกของเราก็ได้นั่งทำงานที่ออฟฟิศไปในระหว่างที่ทำงานที่ออฟฟิศนะครับก็จะฟังพยากรณ์อากาศจากวิทยุไปด้วยนะครับซึ่งนะพยากรณ์อากาศก็ได้บอกว่านี่นะช่วงนี้นะฝนตกนะครับฝนตกหนักพายุพัดเข้ามาเลยพระเอกก็บอกโอ้เข้าจริงหรือเปล่าวะนั่นแหละครับพระเอกของเราก็ไม่เชื่อว่าฝนตกเว้ยทำงานที่ออฟฟิศนะทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยประมาณนั้นก็เลยไม่รู้ฝนฟ้าอากาศจากนั้นพอพระเอกเดินไปเปิดหน้าต่างก็จะเห็นว่าโอ้โหฝนตกหนักมากนะครับตกแบบเทน้ำเทท่าเลยซึ่งพระเอกก็ได้จะบ่นนะว่าจะตกอะไรนักหนาเนี่ยฮะคนจะทำงงทำงานแหมพูดกับฟ้ากับฝนเหมือนฝนฟ้าจะรู้เรื่องนะครับนั่นแหละครับพอบ่นเสร็จแล้วพระเอกของเราก็ได้ตัดพ้อว่าโอ้ยฝนตกอย่างนี้เนี่ยฉันจะกลับบ้านยังไงโอ้แย่แล้วว้าจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับไปทำงานต่ออย่างมีความสุขเลยนะครับซึ่งในระหว่างที่พระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ได้นั่งทำงานไปด้วยนะครับพระเอกของเราก็คือพูดง่ายๆทำงานจนเพลินนะนะเป็นคนเป็นบ้างานอ่ะหนุ่มออฟฟิศบ้างานอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในระหว่างที่พระเอกทำงานอยู่นั้นนะครับก็มีเงาอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับแวบๆนั่นไงครับ นางเอกของเรานะครับฮิคารินะครับฮิคาริเป็นหัวหน้างานของพระเอกซึ่งเธอก็เดินกลับมาด้วยสภาพที่แบบดูดิครับเปียกปอนมางอกมาแงกเลยนะครับน่าสงสารน่าสงสารอย่างกับลูกนกตกน้ำ ซึ่งนางเอกของเรานะครับเธอเป็นหัวหน้างานของพระเอกแล้วก็เลิกงานเสร็จเธอก็จะกลับบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารไม่ได้ติดตามพยากรณ์ฝนฟ้าอากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเปียกปอนกันไปนะครับซึ่งพระเอกของเราก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษครับหยิบผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้ให้จากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ยื่นให้นางเอกนางเอกก็บอกขอบคุณนะครับนะครับจากนั้นนางเอกก็เอาผ้าเช็ดตัวไปเช็ดนะครับพระเอกก็ได้แต่ยื่นมองซึ่งในระหว่างที่เช็ดนางเอกก็เอะใจไว้ว่า ทำไมผ้าเช็ดตัวมันหอมอะไรอย่างนี้มันรู้สึกแบบ เช็ดตัวแล้วมันรู้สึกดีนะครับนางเอกก็ได้ดมแล้วก็แบบ นะเหมือนเธอแบบฝังใจกับกลิ่นนี้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเธอก็ขอบคุณพระเอกยกใหญ่เลยนะครับซึ่งนางเอกของเราเนี่ยรู้สึกดีนะกับการที่แบบมีคนดูแลเธออะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเธอก็เอะใจนะครับแต่เธอก็ได้แอบถามพระเอกอ่ะมันแอบถามว่านี่นะนายเนี่ยอยู่บ้านคงมีแม่บ้านคงมีแฟนคอยดูแลใช่ไหมเนี่ยคอยซักผ้าคอยดูแลเนี่ยเห็นไหมผ้าเช็ดตัวของนายจึงได้หอมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในระหว่างที่นางเอกก็เช็ดไปพระเอกก็ได้อธิบายความจริงให้ฟังว่าเฮ้ยไม่มี ผมไม่มีหรอกผมอยู่คนเดียวเนี่ยที่ผ้ามันหอมเพราะว่าผมนี่นะเป็นคนซักผ้าเองทำงานบ้านเองทุกอย่างดูแลตัวเองหมดเลยเพราะว่าตอนนี้นะผมก็ทำแต่งานทำแต่งานเก็บแต่เงินอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนางเอกพอได้ฟังนางเอกก็เหมือนกับประมาณว่ารู้สึกแอบปลื้มพระเอกอยู่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพอนางเอกของเราได้ฟังนะครับเธอก็เช็ดตัวไปด้วยแล้วก็แอบยิ้มมุมปากเล็กๆนะครับเรายังมีความหวังเลยนะครับจากนั้นพระเอกของเราก็เป็นสุภาพบุรุษเนาะเป็นคนบ้างานอย่างที่บอกอ่ะก็หันกลับไปนั่งทำงานต่อพิมพ์งานพร้อมทั้งบ่นไปด้วยนะบ่นบอกโอ้โหงานอะไรก็เยอะนู่นนี่นั่นฝนฟ้าก็จะมาตกบ่นแบบเหมือนกับเซ็งอ่ะนะดึกแล้วไม่ได้กลับบงกลับบ้านอะไรประมาณนั้นครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ทำงานไปจากนั้นก็หันกลับมาเว้ยก็เจอนางเอกของเรานะครับซึ่งนางเอกของเราตอนเนี้ยนะครับใส่เสื้อขาวแล้วก็นั่นแหละครับบางๆฝนตกเปียกฝนด้วยแล้วก็เข้าพล็อตหนังไทยเลยครับฟ้าร้องเปรี้ยงนางเอกของเราก็โผล่เข้ากอดพระเอกนั่นแหละครับพล็อตนี้คุ้นๆนะ <laughs> จากนั้นนะครับทั้งสองคนก็ได้เปิดฉากทำกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมท้าสายฝนเลยแบบแก้หนาวอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบโอ้โหฉากนี้ก็กินเวลายาวไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับพอหลังจากจบจากฉากนี้เสร็จนะครับก็จะเป็นฉากที่สองต่อเลยนะครับซึ่งพูดง่ายๆคือเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่นี่กันทั้งคืนเลยนะครับพอฉากนี้เสร็จก็เป็นฉากที่สองซึ่งฉากที่สองก็จะเปลี่ยนสถานที่นะครับในออฟฟิศนี่แหละนะครับนะจนแบบดึกอะนะครับจากนั้นพอมันดึกเสร็จแล้วนะครับนางเอกของเราก็เธอก็ได้ไปนั่งเว้ยไปนั่งแบบนั่งดูพระเอกว่าเฮ้ยทำไมพระเอกไม่กลับบ้านทำไมพระเอกลักษณะว่าเป็นคนขยันอะไรประมาณนั้นนะครับขยันเหลือเกินอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพอหลังจากเวลาผ่านไปนะครับนางเอกก็นั่นแหละก็ได้แต่นั่งมองนั่งคอยพระเอกแบบเหมือนแบบเบื่อๆนะครับใจหนึ่งก็อยากกลับบ้านใจหนึ่งก็สงสารพระเอกนะครับแต่นางเอกของเราก็ยังว่านะนางเอกของเราก็แบบแอบชอบพระเอกอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็เดินเข้ามาหาพระเอกนะครับพร้อมทั้งพูดคุยกับพระเอกซักถามนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะครับไม่รู้จะอยากรู้อะไรกันนักหนานะครับพอซักถามนู่นนี่นั่นเสร็จก็ถามว่าเนี่ยเธอเหนื่อยไหมถ้าเธอเหนื่อยนะเดี๋ยวฉันมีวิธีให้เธอหายเหนื่อยนะฉันมีวิธีทำให้เธอผ่อนคลายพระเอกก็งงว่าอะไรเหรอนั่นแหละครับก็เป็นฉากนี้ซึ่งฉากนี้ก็ยาวไปจนแบบเหมือนจะเกือบจะจบเรื่องนะครับเป็นฉากที่พระเอกนางเอกของเราเนี่ยจัดกันแบบเต็มที่เลยนะครับแบบสุดยอดต้องไปหามาดูมาชมนะครับเพราะว่าจะใช้พื้นที่บริเวณตรงทางเดินตรงระเบียงตรงห้องรับแขกหรือแม้กระทั่งตรงโต๊ะทำงานนะครับใครชอบแบบ โลดโผนโจนทะยานก็ต้องแบบเรื่องนี้เลยนะครับทุกท่านต้องไปหามาดูมาชมกันนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับผลงานของเธอคนนี้นะครับโอโซระฮิคารินะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้สปอยหนังของเธอไว้หลายเรื่องพอสมควรนะครับต้องไปหามาดูมาชมนะครับสาวน้อยผมม้ายิ้มหวานคนนี้นะครับ ซึ่งพอจบจากฉากกลางคืนนะครับไปจนดึกแล้วนะครับก็ภาพก็ตัดมายังตอนเช้านะครับซึ่งนางเอกกับพระเอกของเราเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าพระเอกกับนางเอกของเรานะเขาจะนอนหลับแล้วตื่นมาอาบน้ำไปทำงานไม่ใช่เลยนะครับนะเขาก็ยังทำกิจกรรมกันอยู่ซึ่งนั่นแหละครับก็พูดง่ายๆนะทำกันแบบทั้งคืนนะครับทำกิจกรรมกันแบบทั้งคืนโต้รุ่งกันเลยทีเดียวนะจนถึงแบบทำงานกันเลยทีเดียวนะครับจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดความจริงว่าจริงๆแล้วนางเอกเนี่ยนะก็ยังแอบชอบพระเอกอยู่รักพระเอกอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นการบอกรักและสุดท้ายก็จบแบบ happy ending นะครับแต่บอกตรงเลยว่าโอ้โหลีลาเด็ดมากแล้วที่สำคัญคือบรรยากาศมันพาไปใช่ไหมครับทุกท่าน ฝนตกนะแล้วสองคนก็อยู่ด้วยกันอะไรแบบนั้นนะครับ สุดยอดทุกท่านต้องไปหามาดูมาชมนะครับตามวาร์ปนี่เลยนะครับวาร์ปที่ให้ไปนะครับแล้วก็ทุกท่านก็อย่าลืมนะครับรบกวนนะครับขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของช่องน้อยๆของพวกเราเพราะว่าหนึ่ง Subscribe ของท่านนั้นนะครับเป็นกำลังใจชั้นดีชั้นยอดชั้นเยี่ยมให้กับทีมงานของพวกเรานะครับจะได้สรรหาหนังดีๆหนังเด็ดๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้สปอยหนังเรื่องไหนแนวไหนนางเอกคนไหนทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทีมงานของเราจะได้สรรหามาให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ